เอาล่ะคนดูครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะกันนะครับเราเพิ่งแจกของกันเสร็จนะครับผม ก็ขอบคุณร้านคิตตันช็อปจริงๆนะครับที่ทำการให้โยรูน้องๆไปนะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยก็ว่าได้และวันนี้นะครับผมไม่ได้เตรียมเลยนะเพิ่งไลฟ์สดเสร็จนะครับแล้วก็ลงมากันนะครับผมเรียบร้อย คือวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างจะดีไล่กันเนี่ยอยู่ผมเกือบ2 ปีละ มันไม่เคยได้ของจากผมนะมันเคยได้ Robux อยู่นะครับเล็กน้อยนะครับผมก็ให้มันบ้างนะครับจริงๆเนี่ยผมจะให้ไว้นะครับแต่ไว้บอกเองว่าไว้ไม่เอานะครับอันนี้ก็ต้องถามไว้เองนะครับคือเดี๋ยวหาว่าผมโม้อีกเอาไว้บอกไปเดี๋ยวคนดูด่ากู
ใช่ครับผมก็ไม่เอานะครับแบบว่าผมรักน้องอะครับ
คือไอ้ไว้มันเล่น FiveM นะครับมันไม่ได้เล่น Roblox เยอะขนาดนั้นนะครับคนดูเข้าใจไหมแต่การเนี่ยมันติดมากนะครับเห็นป่ะยังเล่น
ใช่เรา
Roblox เลยอะแต่ว่ามันชอบมันก็เล่น GTA อยู่ด้วยกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูทางอันนี้จริงๆนะครับ โลครับน้องการ
น้องกันครับ พูด
ฮะ
พี่จะมีของขวัญให้เอาไหม
ดิ ยังอยากได้ปะ
เอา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 
อยากได้ไหมโห
เซอร์ไพรส์อะ
อยากได้อยากได้อยากได้
เอา มึงเอาจนแบบไอ้เชี่ยแบบโหเอาตอบแบบเอาครับมึงอยากได้อะไรอะ
เซอร์ไพรส์อะ เออ
กูให้กูไว้เลือกขี้กับบ้านเอาอะไร
เอางับ พี่กับบ้าน
เอาอะไร
คืออะไรอ่ะ
งงเอาอะไรละอะคำเดียว
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาอะไรก็ได้
อะไรก็ได้เลยของมึงวะโอ้
เอ๊ะเอ๊ะ แมปอะไรแมปอะไรแมปอะไร
แมปอะไรเอ้ากูงงอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้พี่มาเซอร์ไพรส์เองก็คือว่าพี่จะซื้อเอาง่ายพี่จะเปย์ Robux เองทั้งหมด 1,600 Robux เอาไหม
เอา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 
อันนี้พี่ให้จริงๆนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเปย์ให้น้องๆนะครับผมก็ไอ้กันเนี่ยก็ทำงานกับพี่มาเกือบกี่ปีแล้วบอกคนดูไป
ปีครึ่งกว่าๆเกือบ2 ปีแล้วมั้ง
ใช่เกือบ2 ปีอ่ะคนดูครับประมาณนั้นแหละนะครับคนดูครับไปเดี๋ยวเราทำการเติม Robux ให้น้องเลยดีกว่านะครับผม เหี้ยของมึงวะ เอาล่ะคนดูครับผมตอนนี้เรามาอยู่ใน เว็บนะครับคิตตันช็อปนี่นะครับผมเป็นเว็บบริการเติม Robux แล้วก็กดผลปีศาจหรือว่า gift item ต่างๆให้ผู้ชมได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะวันนี้นะครับผมก็ทำการเซอร์ไพรส์นะคนดูอยากเห็นไอ้กันใช่ไหมดีจงดีใจอะไรอย่างนี้นะครับก็ได้เลยผม login นะครับด้วย Facebook เนาะจะ easy มากๆเลยบอกเลยว่าโคตรง่าย เรียบร้อยแล้วเห็นปะ easy แบบเหมือนกับจับวางแค่แบบคลิกเมาส์ไป2ที3ทีได้แล้วนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูดิมีอะไรบ้างเนี่ยสินค้านะครับ มีอะไรนะ Roblox นะครับผมระบบ VIP Server นะครับ แล้วก็แบบกลุ่มนะครับแต่ก็จะรอนานหน่อย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือ ID Pass เองนะครับวันนี้เราเติม ID Pass ใช่ปะไว้ ใช่ไหม น่าเติมเป็น ID Pass นะครับนี่ใช่แล้ว
ใช่พี่ใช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 ่
ใช่นี่นะผมเนี่ยผมจะเติม ID Pass ให้กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยวันนี้ ซึ่งผมบอกก่อนว่ามีบริการ gift item ต่างๆเดี๋ยวผมขอดูนะ รอดูแบบหมดเลยแล้วกันนะครับผมนี่ตามนี้นะครับกดผล Blox Fruits เลยครับผม Star Defense ใช่ไหมส่งเพชรได้นะครับแล้วก็ King Legacy นะครับประมาณนั้นเลยง่ายๆชิวๆนะครับอีกอย่างหนึ่งขอดูตรงที่บริการ ID เกมออนไลน์ดิอยากเห็นเหมือนกันนะไม่เคยดูเลย นะครับผมอ้าวล่ะนี่เลยนะครับผม จะมีแบบเฮ้ยแบบพรีเมียมด้วยนะ ราคา ID เทพๆด้วยนะขอดูดิ Blox Fruits ก็ใกล้จะอัปเดตแล้วใช่ปะคุณผู้ชมโอ้โหนี่เลยนะครับผมดูรายละเอียดได้ ขอดูรายละเอียดนิดหน่อย จะมีอะไรบ้างเนี่ยรหัสสะอาดนะครับผมมีผลไฟถาวรนะครับผมแล้วก็ผลตื่นถ้าครบ super premium อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไปซื้อกันได้ นะครับมี Nice Base ด้วยไหมนะครับน่าใช่ โยรูนะครับโอเคครับปะเดี๋ยวเรามาเติมด้านของเลยนะ ID Pass ใช่ไหม ก่อนอื่นเลยนะครับผมคนดูเอาละมาคนดูครับเดี๋ยวเรามาเติมเงินนะครับผม wallet นี่เนาะ wallet อันนี้นะ wallet อันนะ gift wallet นี่เนาะ ง่ายๆนะซองอ่างเปาใช่ไหม
เป็นซองอ่างเปาใช่
ส่วนมากเลย ง่ายๆนะคนดูคือช่วงนี้ก็มีแต่คนใช้ตรงนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมมาตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้า wallet แล้วเลยนะครับผมคือตอนนี้นะครับ wallet เขาทำการอัปเดตมั้งนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยจะไม่เจอนะครับผมตรงซองอ่างเปานะครับทุกคนเนี่ยกดที่ไฮไลท์สำหรับคุณนะครับเนี่ยมันจะมีบริการทั้งหมด3จุดเนี่ยคนดูกดเข้าไปเลยครับนี่ เข้ามาเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาดูคนดูครับนี่ นะครับโอนเงินนะครับผมนี่เลยนะครับส่งซองของขวัญตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ มันจะยุ่งยากหน่อยนะนี่ สร้างซองของขวัญเหมือนเดิมทุกอย่างครับผมเติม360ก็ใส่ไป360นะครับจำนวน1คนนะครับผมแบ่งจำนวนเท่ากันด้วยอ่ะ นะครับผม แป๊บนึงนะขอดูหน่อยสุ่มจำนวนเงินอ๋อนี่สุ่มอันนี้แบ่งจำนวนโอเคผมตามนี้นะครับ ทำการสร้างเลยผมยืนยัน เรียบร้อยนะครับเราก็ได้ลิงก์มาแล้วหลังจากนั้นนะครับก๊อปลิงก์มาใส่ได้เลยนะครับ easy มากกดเลยแล้วกัน เรียบร้อยนะครับผมเติมเครดิตไป360บรูทนะครับคนดู เรียบร้อยแล้วเราจะได้ตังก็เขียนเครดิตอยู่ข้างบนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราทำการเติมเลยดีกว่าซื้อ Robux นะครับกดเข้าไป ซื้อ Robux ID Pass หรือว่า แบบว่าเซิร์ฟบีก็ได้นะครับผมเติมเป็น ID Pass จะได้รวดเร็วนะผมขี้เกียจรอใครที่ขี้เกียจรอแบบผมก็เติมด่วนๆเลยแล้วกันเนาะ ใส่ค้า1ชิ้นนะครับ สั่งทันทีเลยครับ เรียบร้อยนะครับนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่รหัสของไอ้กันนะครับแล้วทำการสั่งซื้อรายการนี้เลยเนาะไปลุยเลยเอาล่ะขอดูครับผมมาเดี๋ยวเราทำการรีดูนะครับผม เราต้องเปิดล็อก2ชั้นด้วยนะถ้าย้ำก่อน นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเรียบร้อยแล้วสำเร็จละเดี๋ยวผมจะลองเข้ารหัสไอ้กันดูนะกันเข้าได้ไหมตอนเนี้ย
อ่ะแป๊บหนึ่ง
การ อยู่ในคอมใช่ไหม
ใช่
ลองรีดิได้ไหม
รี
1,600
รหัสใช่ไหม
ใช่ลองดูได้ไหม
เฮ้ยเข้าเร็ว
ได้ดูบักไหม ได้ใช่ไหม
เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
ไหนแคปมาก่อนเดี๋ยวคนดูไม่เชื่ออีกผมจะให้คนดูดู
โอเคงั้นแชร์หน้าจอเลยไหม
โอเค ไม่ต้องแคปมาแล้วพี่ส่งให้พี่เดี๋ยวพี่จะขึ้นหน้าจอให้ โอเค
โอเค
ตอนแรกเองมีกี่ Robux
เวลาตอนนี้1,605เพราะว่าผมมีห้าอีกห้าอันผมมีอยู่แล้ว
อ๋อ โอเคผมปลาเรียบร้อยแล้วเราก็เซอร์ไพรส์เด็กๆน้องๆหนูๆผมเรียบร้อยแล้วใครอยากจะซื้อนะครับราคาถูกมากแล้วก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับร้านคิตตันช็อปนะ
นี่
ลิงก์เนี่ยง่ายง่ายที่สุดที่ผมจะบอกเลยก็คือลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับทำการซื้อกันได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเผลอไปติด2ชั้นอีกถ้าเกิดรหัสแบบว่าเราเอารหัสออกแล้วนะ2ชั้นเนี่ยแล้วมันไม่ได้อีกนะครับผมแนะนำเลยให้ทักเพจไปเลยนะครับแล้วก็ไปคุยกับแอดมินสดเลยก็ได้นะครับผมไปตอบแอดมินแอดมินก็ตอบอยู่แล้วแหละว่าแอดมินครับผมซื้อเรียบร้อยแล้วใครไปถามไปให้แล้วก็บอกรหัส2ชั้นเข้าไปก็น่าจะได้นะครับผมอันนี้ก็ตามนั้นนั่นเองนะครับผมสามารถสอบถามในแฟนเพจได้แล้วกันถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเติม2ชั้น ID Pass อย่างเงี้ยในเว็บแล้วมันยังไม่มันติด2ชั้นเอาไงเลยก็ไปทักเพจกันได้นะครับผมมีปัญหาอะไรก็ทักในเพจกันได้นะครับมีแอดมินรอตอบนะโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายครับคนดูครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้คิตตันช็อปอย่าลืมใช้บริการกันด้วยละกันนะจ๊ะ